มารยาทในการจาม มีรายงานจากท่านอบูฮูรอยเราะรอดิยัลลอฮุอันฮูได้เล่าว่า ท่านรอซูลุลเลาะห์ศอลลัลลอ ฮุอะลัยฮีวาซัลลัมได้กล่าวว่า แท้จริงอัลเลาะห์ทรงรักการจาม และทรงรังเกียจการหาว ดังนั้นเมื่อพวกท่านคนใดจาม และกล่าวสรรเสริญอัลเลาะห์ก็เป็นหน้าที่ของมุสลิมทุกคนที่ได้ยินให้กล่าวแก่เขาว่า ยัตฮามูกันเลาะหมายความว่าขออัลเลาะห์ทรงเมตตาท่าน ส่วนการหาวนั้นอันที่จริงมันมาจากชัยฏอน ดังนั้นเมื่อพวกท่านคนใดจะหาวก็จงกลั้นมันไว้ให้สุดความสามารถ เพราะพวกท่านคนใดเมื่อเขาหาวออกมา ชัยฏอนจะหัวเราะใส่เขา บันทึกโดยอันบุคคอรีและมุสลิม ในบางรายงานระบุว่า เพราะหากพวกท่านคนใดเมื่อมีเสียงออกมาว่าหา หมายถึงเสียงหาว ชัยฏอนจะหัวเราะใส่เขา ท่านได้เล่าอีกว่า ท่านรอซูลุลเลาะห์ศอลลัลลอ ฮุอะลัยฮีวาซัลลัมได้กล่าวว่า เมื่อพวกท่านคนใดจามก็ให้กล่าวว่า อันฮัมดุลิลละ หมายความว่าการสรรเสริญเป็นของอัลเลาะห์และพี่น้องของเขาหรือเพื่อนของเขาก็จงกล่าวแก่เขาว่า ยัตฮามูกันเลาะหมายความว่าขออัลเลาะห์ทรงเมตตาท่าน แล้วเขาจงกล่าวว่า ยะดีกุมุลละ วายุสลิบาลากุม หมายความว่าขออัลเลาะห์ทรงนำทางท่าน และให้ชีวิตของท่านดีขึ้น บันทึกโดยอันบุคคอรี มีรายงานจากท่าน อบูมูซา รอดิยัลลอฮุอันฮูได้เล่าว่า ฉันได้ยินท่านรอซูลุลเลาะห์ศอลลัลลอ ฮุอะลัยฮีวาซัลลัมได้กล่าวว่า เมื่อพวกท่านคนใดจาม แล้วได้กล่าวสรรเสริญอัลเลาะห์ก็จงดุอาตัดมีดให้เขา แต่หากเขาไม่กล่าวสรรเสริญอัลเลาะห์ก็จงอย่ากล่าวดุอาตัดมีดให้เขา บันทึกโดยมุสลิม ความหมายของคำว่า ให้ท่านอ่านดุอาตัดมีดให้เขา คือให้ท่านกล่าวแก่เขาว่า ยัตฮามูกันละ หมายความว่าขออัลเลาะห์ทรงเมตตาท่าน มีรายงานจากท่านอบูฮูรอยเราะรอดิยัลลอฮุอันฮูได้เล่าว่า ท่านนบีซอลลัลลอฮุอะลัยฮีวาซัลลัม เมื่อจะจาม ท่านจะเอามือหรือผ้าของท่านปิดหน้าของท่านไว้ และใช้มันกดเสียงเอาไว้ บันทึกโดยอามัด ติดมีซี และอบูดาวูด คำอธิบาย สำหรับการจามนั้นมีมารยาทและสุนนะที่ท่านรอซูลุลเลาะห์ศอลลัลลอ ฮุอะลัยฮีวาซัลลัมกำหนดเอาไว้ จึงสมควรที่มุสลิมจะมีมารยาทเหล่านี้ติดตัว เพราะจะได้รับความดีอย่างมากมาย ประโยชน์ที่ได้รับ ควรกล่าวยัตฮามูกันเลาะให้แก่คนที่จามเมื่อเขาก็กล่าวสรรเสริญอัลเลาะห์สำหรับทุกคนที่ได้ยิน แต่หากเขาไม่กล่าวสรรเสริญอัลเลาะห์ก็ไม่ต้องกล่าวให้เขา อัลเลาะห์ทรงรักการจาม ควรปิดหน้าด้วยผ้าหรือมือขณะจาม ไม่ควรจามเสียงดัง